อันข้าพ่อตายก็หากตกอาเวจีนรกมานี้พญาอาจารย์ตนนี้เข้ามาสู่พันตถาคตาโดยตนแล้วเอาตลาย ล้านตานาแก้วตั้งสามเป็นตีเปิ้งสันนี้กันว่าจุติตายบ่ได้ไปตกอาเวจีเต้าจังได้ไปตกโลหะกุมพีนรกโจมลงไป30,000 ปี จึงลอดปูนไปลุ่มและเดินเดือดออกมาและ30,000 ปีจึงจังมาลอดปากหมอตั้งมวลเป็น60,000 ปีเมืองคนจึงพ้นแล้วได้มาเกิดเป็นคนแล้ว ก็จังได้มาเป็นพระปัจเจกพุทธตนหนึ่งชื่อว่าวิตังกาวิเศษปัจเจกโพธว่าอันหมื่นจะแลสัทธาสัพพัญญู พระพุทธเจ้าเทศนาอุปจเวตานิยกรรมและปาลาเวตานิยกรรมดังนี้และที่นี้จังเทศนายังติฏฐธรรมเวทนิยกรรมก็คือเป็น ผู้สาเวจันจนาคือว่าธรรมก็หักตนแกก็หักตนเล่าแลจริงกาวาอิตังปนะสุตังสุตวลาโยโกนิสังโสหเถติมหานิสังโส ลัทโทนิและภิกขเวดุกลาภิกขุตั้งหลายอันว่าอานิสงส์อันได้ปฏิเยทะธรรมเวทนิยา กรรมจันมีแก่พญาตนนี้ก็ได้ฟังยังสูตรอันนี้เล่าจาภิกขเวดุกลาภิกขุตั้งหลาย อันว่าอาเนสังสามพลังอันมากก็ได้แก่พญาตนนี้เหตุได้ฟังสมัญญาภาระอันนี้ส่วนว่าพญาอาสัตตสันทุมหาราชาตนนี้ ตั้งแต่อันข้าพ่อตายไอ้ดังอันก็บ่เป็นสุขนอนก็บ่เป็นสุขตั้งแรกแต่นี้ไปเมื่อนาพญาอาชาติตนนี้นอนก็จักเป็นสุขแต่และว่าอันหันแลง ส่วนว่าพญาอาสาสันทุมหาราชานี้ตั้งแต่ข้าพ่อตายแล้วนาลำเปิงอันตนเป็นดังตั้นจังคาจังฟัน เป็นดังไฟนรกจังออกมาไม่ตนและนั่งก็บ่เป็นสุขนอนก็บ่เป็นสุขนอนก็ยากก็บ่หลับตาเป็นดังตั้นจังเอาหอกมาแต่งแล ลอยและปานนั้นสะดงตนก็ร้องว่ามากูเอากูมาว่าอันก็ลุกดีนั่งอยู่สันละสายอยู่อันแลตั้งแต่ได้ไปไหวพระพุทธเจ้าแล้วฟังสมัยพระสูตรอันนี้ มีโอลาสา อันหวานและม่วนเพาะมากนักมีนิพพานเป็นยอดดังนี้แล้วเมื่ออยู่ก็เป็นสุขจริงหลับนอนก็ได้และส่วนว่าพญาอาชาติตนนี้ประกอบไปโดยปุถุนาลายากนะอันเป็น จาละสันทาการตำสังกาละปูจานตะไลลันตนะแก้วเจ้าตั้งสามมากนางชื่อว่าปุกาละผู้ประกอบไปโดยอาจาลาสัทธาแลง จักหันมาเป็นดังพญาอาสาตาสัตถุตนนี้ก็หาบ่ได้โดยแต่และอันว่าอันกล่าวพละอานิสงส์ฝูงนี้พระพุทธเจ้าเทศนา ในบาลีสุดโดยภาการดังนี้อาโว วาเลปาลีก็มีในอาชาและดังอันปุกาละยิงใจกาหัดนักบวชตนใดได้ต้องอนันตริยกรรม เป็นตนว่าปฏิขังหมายมันขอดเว้นว่าเมืองลักคาองค์กูหือเมืองเป็นคากูหือกูได้คาเมืองว่าอันเป็นตนภิกขุนีตุสกังอันว่าลายแก่พินผู้นี้นึ่งและคาปอ ข้าแม่อนันตาเลยากรรมข้าอาละหันตาเฮบังเกิดเลือดตินพระพุทธเจ้าออกกันตามสังฆาเพศกรรมหาภาการนี้ชื่อว่าปัญจานันตริยกรรม และปุกาละผู้ใดลักของสังฆามั่งสถูปเจดีย์ตัดไม้สลีมหาโพธิ์เขาฝูงนี้เป็นอนุโลมะแห่งปัญจานันตริยกรรมและอันว่า ปุกาละตั้งหลายฝูงใดใดการตำยังกรรมตั้งหลายมวลฝูงนี้เยื่องใดเยื่องหนึ่งชื่อว่าตองยังอนันตริยะเป็นสังกาวรและมากาวร ห้ามเสียยังหนทางเมืองฟ้าและนิพพานกันว่าโจที่ตายก็จังได้ไปตกอเวจีนรกบอกกาดบอกกาว่าอันและปุกาละผู้ใดได้ตอง อนันตเลยกรรมตั้งหลายฝูงนี้เมื่อไปโลนย่อมกินแดงใจและเข้าไปสู่พระสัทธาธรรมแล้วเอาแก้วตั้งสามเป็นที่เพิ่งฟังยังสมัยพลาสูตรอันนี้ ก็จังพ้นอเวจีนรกก็จังได้ไปตกโลหะกุมพีนรกจมลงไป30,000 ปีเดือดออกมา30,000 ปี60,000 ปีแล้วจึงพ้นเป็นพญาอาชาติตนนี้แล ส่วนว่าปุกาละตั้งหลายฝูงนั้นได้การตามยังกุศลกรรมนาปะทะสิบภาการคือว่าฆ่าสัตว์ลักของต้านเล่นจู้สู่เมียต้านไล่สอและเฮอต้านผิดกัน จากกรรมอันหาพโยจานะบอดได้จากกรรมหยาบจ้าตาโลนคือว่าจำคาจำฟันโลภะเครื่องเกียเกียนและประกอบไปโดยมิสาติทิกรรมตั้งหลายฝูงนี้กันว่าตายจังได้ตกอเวจีนรกเล่าไปทำยังปัญหาก็พ้นนรกเป็นดังพญาปเสนานั่นแหละ ดังจังลูกมาเนพญาปเสนาเอาลิปนออกไปอาบน้ำอาจิลาวดีกันมาตั้งอยู่ภายนอกเจตวันแล้ว ส่วนตนก็เข้าไปไหว้พระพุทธเจ้าในเจตวันแล้ว ทหารปันธุละเสนาและลานปันธุมะเสนาข้านิ่งใจว่าพญาตนนี้ข้านางกูเสียและกูจังกะตามกรรมอันสาหัสต่อพญาตนนี้ ว่าอันแล้วก็ลวดเอามายังปัญจากามาคุณหาภาการเฮือตุภากุมารแล้วตั้งมาตัวหนึ่งกับข้ายิงผู้หนึ่งไว้เฮือแล้ว เอาวะตุภากุมารและอันว่าลิปนนีเพื่อสู่เวียงสาวัตถีหันแลพญาปเสนาไว้พระพุทธเจ้าแล้วออกมาหาลิปน ก็บอดได้ลวดเอาข้ายิงผู้นั้นกลับหนีไปสู่เวียงราชกังหะว่าจังไปเอาพญาอาสาดมาเอายังเมืองปาสาวัตถี ว่าอ่านไปลอดศาลานอกเวียงราชกหานกรหันบตันลุ่งแล้วก็ตายและกันว่าตาย ก็ลวดมาเกิดเป็นเพศอยู่ในเมืองสาวัตถีเหตุโลภะโทสะได้3 ปีพ้นแล้วจึงได้ไปเกิดในเทวโลกแลดังปพ้นศาสนา พระพุทธเจ้าก็ยังตั้งอยู่ปันปีพญาได้จวบปบศาสนาพระพุทธเจ้าได้การทำบุญได้ฟังธรรมอันนี้จึงพ้นและเป็นดังนางมาลิกา เทวีได้การตำกายาตุนจาลินตากรรมได้เฮสุนาคาสันทาวะกันวัดตายก็ได้ไปตกนิลยะนรกได้7 วัน จึงไปสู่เทวโลกเหตุใดการตามบุญได้ฟังธรรมสามัญญาภลสูตรอันนี้จึงพ้นและส่วนว่าปุกละผู้ใดได้ฟัง ยังสามัญญาภลสูตรอันนี้ก็ดีได้เรียนก็ดีสร้างเขียนก็ดีจ้างหือด้านเขียนก็ดีได้ปูจายังธรรมอันชื่อว่า สามัญญาภลสูตรอันนี้ก็ดีก็มีอานิสงส์มากนักนับบ่ได้อาจหือเลี้ยวยังโพธิญาณสามประการคือสัมมาสัมโพธิญาณ ปัจเจกโพธิญาณสาวกปาลเมญาณตาลาบใดบ่ได้ถึงโพธิญาณสามประการนั้นก็บ่ได้ไปเกิดในทุกขติสักเตือ เทียนย่อมได้ไปเกิดในสุคติสามประการคือว่าสุคติอันมีในสวรรค์การเทวโลกเมืองฟ้าสุคติอันนี้มีในมนุษย์โลกเมืองคน เทียนย่อมไปเกิดในข้ากุลอันประเสริฐดังได้ใจมักจุอันคือว่าสัมปติอันมีในเมืองคนหาผู้จังเสมอบ่ได้ก็จังมี เตบ่สงสัยจะแลแม่นจักปรารถนาเอายังนิพพานในศาสนาแห่งพระพุทธเจ้าโคตมะเหล่านี้ก็จักได้ ในจาติอันถ้วนสองถ้วนสามและถ้วนเจ็ดแต๊ แห่งอันธรรมปริขารและสัมเปเตอัมปาปริขารฝูงนั้นอันว่ารักษาแล้ว นำไปรักษาต้อนแล้วนำไปก็มีแล อันว่าอัฏฐปริขารฝูงนั้นมีดังฤๅจา อันว่าภิกขุต๋นนั้นเมื่อจักไปดังอั้น หื้อนุ่งผ้ากุมผ้าแล้วไปรักษาต๋น เหตุดังอั้น อันว่าผ้าจีวระอันนั้นได้จื้อว่ากายปาฏิหริยาวา รักษาต๋นไปและถลองน้ำอันแจ้งผ้าแล้วดูดกิ๋นนั้น อันว่าผ้าน้อย ผ้าน้อยก็ได้จื้อว่ากายปาฏิหาริยะก็มีแก่ภิกขุในกาละเมื่อตัดไม้สีฟัน ตัดไม้มาแป๋งตี๋นจอง ตัดไม้มาแป๋งกุฏิผาฝาอันนั้นแล ผ้าน้อยได้จื้อว่ากุจาติหาริยะก็มีแก่ภิกขุในกาละเมื่อปอกอ้อยกิ๋น ทากาวกิ๋น และเข้มจื้อว่ากายะปาฏิหาริยะก็มีแก่ภิกขุในกาละเมื่อหยิบผ้าจื้อว่ากุจิปาฏิหาริยะ ก็มีในกาละเมื่อภิกขุเข้มจิข้าวและหนมกิ๋น อาจิลูกไม้กิ๋มกายะกันทัง อันว่าผ้ากำปอน ได้จื้อว่ากาสิยะปาฏิหาริยะก็มีแก่ภิกขุเมื่อนุ่งผ้าคาดกำปอนแล้วจะเดินไปนั้นได้จื้อว่ากุจิปาฏิหาริยะ ก็มีแก่ภิกขุเมื่อผูกมัดเอาหาอ้อยและโดยผ้ากำปอนนั้นและผ้าถอกน้ำได้จื้อว่ากายะปาฏิหาริยะ ก็มีแก่ภิกขุเมื่อถองน้ำอาบอาต๋นหนุนออกเสียแล้ว เอาย่ำเปอะตาเสนาสนะนั้นได้จื้อว่ากุจิปาฏิหาริยะ คือว่าในเมื่อถองน้ำกิ๋นน้ำมาเหยือกอันมีในเหงือก ห้าเม็ดงาเม็ดข้าวตกแล้วกิ๋นนั้น อันว่ากล่าวยังคุณแห่งเครื่องอัฐบริขารก็มีแล อันว่าเครื่องลวดและขอประตู๋ใส่ปริขาร ผ้าเนตรชิดหนังกำมะยาธรรมะจำมะขัน ใส่เป๋นเครื่องปริขาร ไม้เต๊าบอกน้ำมันใส่เป๋นปริขาร และเกิบใส่เป๋นปริขาร 12 ประก๋าน ภิกขุตังหลาย ฝูงประกอบโดยปริขาร 9 10 อัน 11 12 ฝูงนี้ก็สันโดษแต๊แล ภิกขุตังหลาย ฝูงประกอบโดยปริขารเก้าอัน 10 อัน 11 12 นั้น กุลบุตรต๋นใดต๋นนึ่งก็บ่ควรกล่าวว่าสันโดษมากๆ เป๋นดังต๊าวพญาต๋นใหญ่เดียวว่าอั้น อันแล ภิกขุตังหลาย ฝูงนั้นมากน้อยแต่สันโดษเลี้ยงง่าย ปีติเป๋นอันเบาแต๊แล พระปุทธเจ้าก็บ่เตสนายังสูตรอันนี้ว่าปริขาร 9 10 อัน 11 12 นี้ก็เต้าเตสนาโดยสติแห่งธรรมอัตถปริขารนั้นแล อันว่าภิกขุต๋นอันจักไปในตี้ใด ก็เอาผ้าน้อยและเข็มผ้าทองน้ำใส่บาตร นุ่งผ้าคาดกำปอนแล้วเอาบาตรห้อยบ่าแล้วหนีไปนั้นแล จักมาก่อนเต้านั้น จักของจักปานโดยกำว่าวิหารกู บริเวณกู ก็อุปาสายะกูว่าอันหาบ่ได้สักอัน ภิกขุต๋นสันโดษดังนี้เป๋นดังปืนอันนาสว่างด้วยสายธนูไปนานา ก็ปริโภคเสนาสนะต๋ามอันมักเหล่าป่าไม้อันมีในป่าเก๊าเงื้อมถ้ำคูหา เป๋นตี้แห่งต๋นอยู่ผู้เดียวในอิริยาบถตังสี่ หาผู้ถ้วนสองก็บ่ได้ แม่นไปในทิศะตังสี่ เป๋นอันบ่คล่องบ่ปาน บ่สงสัย สามยพลสุตตัง นิฏฐิตัง ขียาอันกล่าวแก้ไขยังสามยพลสูตรอุดมยิ่งนัก ก็บังคมสมเร็จเสด็จ